เห็ดพี่น้องเห็ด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  เห็ดพอแต่ว่านี่ เห็ดขาวกระเด็นมัน เห็ดพอแต่ว่า นี่ พอ แม่น เห็ดภูมิใหม่พี่ ภูมิใหม่พี่ เห็ดพอแต่ว่านี่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนสิเก็บ เห็ดพอพี่น้อง เฮ้ยบาสิบ่มาอะไรมื้อนี้มันแดดร้อนนะ เห็ดพอพี่น้อง เนี่ยภูมิเดียว เอ้ายังดอกหนึ่ง ยังดอกหนึ่งยังดอกหนึ่งโอ้ยซับซับ ตรงนี้มันมีหมูนบ่จัก บ่งามหรอกแต่หากินมัน <laughs> สองสองสาม สองสาม สองสาม สองสามหก เห็นบ่ขาวๆนี่ เห็นบ่ขาวๆ โอ้ยยังเข้าตากันนี่เฮ้อ ดอกหนึ่งเอากระบอกเว้ย เอากระบอกเบิด บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องคือละ อ้าวเที่ยวต่อออกมาก็เห็นนะ เข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้กิน วุ่นวายกับผู้ใด อยู่ตามภาษาเฮาบ้านนอกบ้านนานี่ล่ะ ย้อยแตก อาก้อยอาก้อยแตกเลย ใครสนใจมาหาเห็ดนำก็มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่แนวเห็ดก็หาเขาป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ พอได้กิน บ่ต้องวุ่นวายกับผู้ใดซุมื้อนี้ สบายใจ พอได้กินอยู่ดอกบ่ตายไป ย่างต่อ ย่างต่อดองต่อตอดนี่เห็นบ่ดอกหนึ่งเห็นบ่ ดอกหนึ่ง กำลังว่าสิย่าง เหือหีอยู่ เห็นบ่ มันควบอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มันแม่งอันนี้อุดมสมบูรณ์ด้วย กิ้งกือตกสางหางสั้นกิ้งดิ่ง ไปจากไรมาจากไรบ้านนี้ จังสีมาจังสัน ไปปะกระซีง หัว ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนบ๊ายบายโอ้ให้เบิ่งด้วยให้เบิ่ง ลืมให้เบิ่งนะจ๊ะ กระปูก็มี ใช่พอ พอได้ต้มอยู่หรอก อีบุกก็ได้ ต้มไปมาต้มน้ำกัน